สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะเดี๋ยว EP นี้ครับเรามาดูกันต่อนะกับจับมาแบ่งปันนะครับนะเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับวันนี้มีพระปิดตานะครับมาให้ประมาณ8องค์นะพี่นะเดินทางมาจากเดี๋ยวผมอ่านแป๊บนะครับ เดินทางมาจากนี่ครับขุนหารนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้จับมาแบ่งปันให้พี่นะครับในราคาแบ่งปันครับใครชอบถูกใจรายการไหนรีบติดต่อเข้ามาได้นะครับบอกเลยว่านะครับพระปิดตาหนุมานชนะสิบทิศนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวันนี้นะครับมาให้พี่ได้รับชมกันทั้งหมด8รายการแล้วก็จะมีรายการอัปเดตมาให้พี่เพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกครับรายการที่1กันเลยนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับรายการแรกครับ กับรายการเนื้อตะกั่วครับ เนื้อตะกั่วเหล็กเปียกนะครับหน้ากากทองระฆังครับซึ่งเป็นรายการเซอร์ไพรส์ของรุ่นพระปิดตานะครับนี่ฮะ จับรายการจับมาแบ่งปันนะครับวันนี้มาแบ่งปันให้พี่นะครับองค์นี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับองค์นี้ที่450 บาท นะครับ450 บาทใครถูกใจรีบปิดกันเข้ามาได้นะครับราคาอาจจะถูกบ้างแพงบ้างอยู่ที่นะฮะ น้องไปจับมานะครับน้องไม่ได้บวกแบบถ้าได้มาถูกก็ขายแพงก็ไม่ใช่นะนี่น้องได้ถูกก็ขายแบ่งลงมาถูกนะครับนะให้พี่ได้จับจองกันรายการที่1ครับ ต่อมารายการที่2ครับ รายการที่2รายการนี้เป็นตะกั่วอวนหน้ากากนวะครับโอ้โห หน้ากากนวะเอาเรื่องนะรายการนี้เอาเรื่องฮะ <coughs> เดี๋ยวผมแกะแป๊บ หน้ากากนวะนะครับเดี๋ยวผมเก็บกระดาษกัน หน้ากากนวะครับนี่ องค์นี้ปกติอยู่ที่700นะครับ วันนี้ขอแบ่งให้นะครับเลขค้นเบอร์22ด้วยนะครับนะหน้ากากนวะวันนี้ผมขอที่600 บาทพอฮะ600 บาทผมจบให้ครับกับรายการนี้ครับรายการที่2นะครับจับมาแบ่งปันนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่3นะครับรายการที่3กับ4นะครับนะ รายการที่3นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ รายการที่3นะครับเป็น รายการนี่นะครับ นี่ครับกำไลนะครับนะตะกั่วกำไลทองคำนะครับนี่ฮะกำไลทองคำนะพี่นะรายการนี้ครับ นี่ฮะกำไลทองคำนะราคาเดิมพี่นะครับ700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการที่3นะครับนะ ต่อมารายการที่4ครับให้ราคาเดียวกันพี่ รายการที่4ราคารายการเดียวกันครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข72รวมกันได้9ครับ700 บาทเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมให้จับคู่ได้นะครับเนี่ยชุดนี้ไปจับมาแบ่งปันนะครับชุดนี้ใครจะรับคู่นะผมขอแค่ 1,100 พอ 1,100 ได้คู่กันไปเลยนะครับนะรายการที่4นะครับ3กับ4นะ ต่อมาครับพี่ชายนี้ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่5รายการที่5ครับนะเลข code number หมายเลข5ตัวเดียวด้วยนะครับรายการนี้นะครับจะเป็นรายการเนื้อว่านมงคล108ตะกรุดทองคำ1ดอกปิดแผ่นทองคำแท้ด้านหน้าและปิดแผ่นเงินแท้ด้านหลังนะครับเลข code number หมายเลข5ตัวเดียวด้วยครับจากรายการปกตินะครับองค์นี้800 บาทวันนี้ได้มาผมขอแบ่งให้พี่นะครับเพียงแค่650 บาทครับ650 บาทครับองค์นี้นะครับนะ จับมานะครับ ต่อมารายการที่6ครับ เมื่อกี้ที่5นะครับรายการที่6เลขโค้ดชั้นหมากครับนะเลขโค้ดหมายเลข23เนื้อชั้นหมากตะกรุดทองคำปิดแผ่นเงินด้านหน้านะครับฝังพลอยเขียวเหนียวซับครับนี่ฮะ รายการนี้ก็650 บาทนะครับนะวันนี้ได้มา2องค์เลยนะครับจากปกติองค์ละ700นะครับนะ นี่ฮะ นี่ครับนะบางEP จะราคาไม่เท่ากันนะครับนะ เพราะนะฮะเพราะน้องได้แบ่งมานะพี่นะแบ่งมาก็มาให้พี่ๆเลยนะครับต่อมาครับรายการที่7นี่ครับ รายการที่7กับ8นะครับได้มา2องค์นะครับรายการที่7กับ8นะครับนี่ฮะ ที่น้องเปิดไม่มีนะพี่นะน้องเปิดไป 1,200 นะครับวันนี้นะได้มาพี่แบ่งแค่องค์ละ1,000นะครับ นะฮะได้มาต่อรองมาได้เบาก็แบ่งมาองค์ละ1,000ครับองค์นี้ก็ซึ่งเป็นรายการที่7นะครับจะเลข code number หมายเลข39ครับ รายการนี้ครับถือว่าทีเด็ดเลยถือว่าเป็นรายการที่1ของรุ่นนี้นะครับ นะถ้าจองมีแน่ครับ 3,000 มีแน่นะครับ 2-3,000 มีแน่กับรายการนี้ตะกรุดทองคำ2ดอกนะพี่นะ รายการที่ตะกรุดทองคำนะครับเลข code number 39นะครับ สวยงามพี่แต่ปกติ 1,200 นะวันนี้แบ่งปันให้พี่ 1,000 บาทเท่านั้นรายการตะกรุดทองคำครับรายการที่1ของรุ่นนะฮะ รายการที่7นะครับนี่ฮะที่1เนี่ยเขียนชัดเจนอยู่แล้วพี่นะนี่เนื้อยาพันนอนองค์ขาวนะครับ รายการที่8อีก1องค์ครับเลข code number 156นะครับเลข code number 156นะครับแบ่งปันที่นะองค์นี้3หลักนะขอแบ่งปันให้พี่ที่900 บาท นะครับพิเศษให้แล้วนะพี่นะ นะครับเพราะแต่ละองค์มาไม่เท่ากันนะครับนะ นี่ครับเอาไปพี่900 บาทนะครับสำหรับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรุ่นต่อไปครับอัปเดตให้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้นี่ครับเหรียญยืนนะครับรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติหลวงปู่จือมาแบ่งปันที่พี่2องค์เนื้อนวะกับเนื้อมหาชนวนนะครับนี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นรายการที่9นะครับนะนวะขอ350 บาทนะครับ ต่อมาเนื้อชนวนนะครับขอที่300 บาทเลข code number หมายเลข3นะครับนวะเลขโค้ด30นะครับนี่ยกคู่เอาไปพี่600 บาทนะโคตรคุ้มพี่นะมีกล่องพร้อมนะพี่นะเดี๋ยวผมขอขยับเลื่อนนะฮะนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาครับผมมีพระหุรมานนะครับ เข้ามาประมาณ เดี๋ยวผมนับแป๊บนะครับ9องค์นะครับ เข้ามาประมาณ9องค์นะครับ เป็นพระหุรมานนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะจากปักธงชัยครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกด้วยนะครับหลวงปู่เวิร์นนะครับนะฮะมีหลวงปู่เวิร์นด้วยเกจิคู่บารมีเลยนะครับ เนื้อทองทิพย์นะฮะ องค์ละ220 บาทนะครับนะ ฮะองค์ละ220 บาท จับคู่350 บาทราคาเดิมฮะ จับคู่350 บาทราคาเดิมนี่ นะครับ นี่ครับ นี่ครับกล่องสวยๆเลยจากกล่องบินนะครับนะกล่องสวยๆเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับนะรายการที่11นะครับ องค์ที่11นะครับเลข code number หมายเลข1541ครับคู่ละ350 บาทนะพี่นะ1541ครับพี่ชายรายการที่11นะครับ รายการที่12นะครับเลข code number หมายเลข1120พี่นะคมกิพี่หนุมานนะครับ1120ครับพี่นะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13นะครับเลข code number 1144โหเลขสวยนะ1144ครับพี่ชายนะครับรายการที่13ต่อมารายการที่14เลข code number 1657 1657ครับรายการที่14ฮะ ต่อมารายการที่15 15เลข code number 1142 15เลข code number 1142ครับ รายการที่16เลข code number นะครับ1187ครับ16 1187ครับรายการที่16ครับ ต่อมาครับรายการที่17นะครับเลข code number หมายเลข1267ครับ1267ครับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18เลข code number 1150 18เลข code number 1150ครับ รายการที่18นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่19เลข code number 1603ครับ1603ครับรายการที่19นะครับ1603ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่20ครับรายการที่20เลข code number หมายเลข1561ฮะ1561ครับรายการที่20นะครับ นี่ฮะคู่ละ350 บาทนะพี่นะองค์เดียว220นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปรายการที่21ครับรายการ21นะครับเลข code number นะครับ1616ครับ21เลข code number 1616ครับรายการ21นะครับ ต่อมารายการ22ครับ รายการ22เลข code number 1653ครับนะครับ22นะครับ1653นะครับ ต่อมาครับรายการ23ครับ เลข code number นะครับ1600ครับ23เลข code number 1600นะครับรายการที่23นะครับ นี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่24รายการสุดท้ายครับ นะพี่นะ รายการที่24รายการสุดท้ายครับ นี่ฮะแกะให้เลยนะพี่นะแกะให้เห็นเลย นะครับองค์สุดท้าย รายการที่24เลข code number นะครับ1642ครับ24เลข code number 1642ครับรายการ24นะครับ นี่ฮะ นะครับสัปดาห์นี้ครับมีแบ่งปันพี่ๆนะครับทั้งหมด24รายการนะครับเดี๋ยวให้พี่ลองเลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ